ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาด ขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ดังนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ทั้ง 15 ตำบล ดำเนินการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพบกลุ่มนักศึกษา จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on air ออนไลน์ onsite และ on demand วันที่ 4-5 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดการสอบวัดผลประเมินผลปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 และรับการนิเทศติดตามจากคณะนิเทศสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจ 5 ชั่วโมงจำนวน 35 กลุ่มอาทิ การทำน้ำยาล้างจาน การทำสลัดโล และการทำแซนด์วิช ดำเนินการแล้วคิดเป็นร้อยละ 100 กลุ่มสนใจ 30 ชั่วโมงจำนวน 15 กลุ่มอาทิ การเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ และการปลูกผักปลอดสารพิษ ดำเนินการแล้วคิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ให้บริการยืมคืนหนังสือ และบริการฟรี Wi-Fi กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย การประดิษฐ์ริบบิ้น การทำตุ๊กตาหมีจากฟองน้ำ การประดิษฐ์ทุงรูปแบบ3มิติ และการทำเหรียญโปรยทานจากกระดาษลอตเตอรี่ วันที่ 2 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางบุญเลิศบุญมัน เจ้าพนักงานห้องสมุดชำนาญงาน และนางสาวสุกัญญาทันบาล บรรณรักษ์จ้างเหมา เข้าร่วมประชุมจัดทำข้อสอบสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อคัดเลือกนักศึกษาเป็นตัวแทนเข้าประกวดการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 กลุ่มโซนร้อยแก่นสาร ณ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น วันที่ 10 มีนาคม 2566 ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด รับบริจาคหนังสือจากนายวุฒินันท์นักประดิษฐ์ บริจาคหนังสือให้กับห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอยางตลาด เพื่อหมุนเวียนไปยังบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 157 เล่ม วันที่ 20 ถึงวันที่ 22 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางสาวสุกัญญาทันบาล ตำแหน่งบรรณารักษ์จ้างเหมา เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Movavi Video Editor ตามโครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนการสอนกศน.
ตามโครงการพัฒนาบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อศาสตร์นวัตกรรมการเรียนการสอนกศน ร่วมคมนาคมสมุดประชาชน
ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
2566 โดยมีนายทิติประสานสอนผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการณห้องประชุมชัยบุรีสถาบันกศน.
จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมการอบรมจำนวน 40 คน ทั้งนี้ทั้งนี้เข้ารับการอบรม นะครับปรับปรุงความเข้าใจ ทั้งประชากรที่บริหารอย่างทั่ว
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานตามนโยบาย งานที่ได้รับมอบหมาย ประชุมประจำสัปดาห์และประชุมประจำเดือน เพื่อรับฟังนโยบายการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบหมายภารกิจงานให้กับบุคลากรกศน.อำเภอยางตลาด วันที่ 3 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการนักศึกษากศน.ที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 8 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูผู้ช่วย และนางสาวสุทธิรักษ์ภูอินอ้อย ครูกศน.ตำบล นำนักศึกษากศน.อำเภอยางตลาดทั้ง 3 ระดับ ซึ่งเป็นตัวแทนสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์เข้าร่วมแข่งขันโครงการการแข่งขันทักษะทางวิชาการนักศึกษากศน.ที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในระดับกลุ่มร้อยแก่นสาร ณ ห้องประชุมกัลปพฤกษ์สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น โดยมีผลการแข่งขันดังนี้ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศลำดับที่ 2 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย วันที่ 9 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้เจ้าหน้าที่งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบความถูกต้องของกระดาษคำตอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ หอประชุมบูรพาสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์วันที่ 14 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอยางตลาด ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC โดยนางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด เป็นประธานพิธีเปิด ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอยางตลาด วันที่ 17 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอยางตลาด ดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน ตำแหน่งจ้างเหมาเอกชนดำเนินงาน รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ณ กศน.อำเภอยางตลาด วันที่ 22 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรในสังกัด รับการตรวจสอบตามแผนตรวจสอบประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 การดำเนินงานโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายการค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยนางสาวจีรวรรณบุตรศาสตร์ ผู้อำนวยการตรวจสอบภายในหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมคณะ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอยางตลาด วันที่ 26 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา มอบหมายให้นางบุญเลิศบุญมัน และนายนิตินัยคนเพียร ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีดร.อรรถพลสังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี ณ วัดเทพยานวิสิทธิพัฒนาราม ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 27 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอดอนจาน วันที่ 28 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ร่วมเป็นเกียรติต้อนรับคณะประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอนามน งานภาคีเครือข่าย วันที่ 7 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด พร้อมด้วยคณะกรรมการสสปชต.จำนวน 7 ตำบล ร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต.กิจกรรมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด วันที่ 10 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นางบุญเลิศบุญมัน เจ้าพนักงานห้องสมุดชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอยางตลาด วันที่ 16 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ปี 2566 โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และมอบหมายให้บุคลากรกศน.อำเภอยางตลาด ร่วมจัดนิทรรศการและให้บริการสอนบัญชีครัวเรือน ณ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนายเทวันภูคหาสบ้านห้องฮีหมู่ที่ 14 ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด วันที่ 17 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูผู้ช่วย และตัวแทนบุคลากรในสังกัด เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ แนะแนวทางการศึกษานอกระบบและส่งเสริมความรู้ทางวิชาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมาย โครงการช่วยเหลือผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ หอประชุมอำเภอยางตลาด วันที่ 21 มีนาคม 2566 นางสุรีรัตน์สิงห์จินดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอยางตลาด มอบหมายให้นายนิตินัยคนเพียร ครูผู้ช่วย ร่วมเป็นวิทยากรโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย พุทธศักราช 2566 การอบรมเสริมสร้างความรู้พลเมืองคุณภาพ โดยได้รับเกียรติจากนายสุภกิจกเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องทศพร โรงแรมริมปาว อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอยางตลาด ขอจบการรายงานผลการดำเนินงาน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ